ถ้าเปรียบธุรกิจเป็นร่างกายคนเรานะครับ ระบบสารสนเทศทางการบัญชี หรือ AIS เนี่ย ก็คงเปรียบได้กับระบบประสาทส่วนกลางเลยครับ มันคือสิ่งที่คอยรวบรวม ประมวลผล แล้วก็ส่งต่อข้อมูลสำคัญๆที่ช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องต่างๆ ได้ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ ในแต่ละวัน ไปจนถึงการวางกลยุทธ์ใหญ่ ๆ ขององค์กรเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับว่าไอ้เจ้าข้อมูลดิบที่ดูเหมือนจะไม่มีค่าเนี่ยมันแปลงร่างไปเป็นข้อมูลเชิงลึกที่ทรงพลัง ที่จะช่วยขับเคลื่อนธุรกิจไปข้างหน้าได้ยังไงบ้าง ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับระบบสารสนเทศทางการบัญชีแบบเต็มๆนะครับ เรามาเริ่มจากคำที่เรียบง่ายที่สุดกันก่อนดีกว่า นั่นก็คือคำว่าระบบครับ ลองนึกภาพตามง่าย ๆนะครับ ธุรกิจของเราเนี่ยก็เหมือนกับระบบขนาดใหญ่ระบบหนึ่งเลย ที่ข้างในประกอบไปด้วยระบบย่อยๆ อย่างเช่น ฝ่ายบุคคล ฝ่ายการตลาด หรือฝ่ายการเงิน ที่ทั้งหมดนี้ต้องทำงานประสานกันเหมือนฟันเฟือง เพื่อให้บริษัทของเราขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้นั่นเองครับ ทีนี้หัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยนะครับ มันอยู่ที่ความแตกต่างระหว่างคำสองคำนี้ครับ คือข้อมูลกับสารสนเทศ ถ้าให้เปรียบเทียบนะ ข้อมูลดิบก็เหมือนวัตถุดิบทำอาหารนะครับที่เรายังกินไม่ได้ แต่พอเราเอามันมาปรุง หรือที่เรียกว่าประมวลผล มันก็จะกลายเป็นอาหารจานเด็ด หรือสารสนเทศที่พร้อมให้เราเอาไปใช้ตัดสินใจได้เลย นี่แหละครับคือภาพสรุปของกระบวนการทั้งหมดเลย จากข้อมูลดิบที่มันอาจจะกระจัดกระจายอยู่ ก็จะถูกนำมาจัดระเบียบ วิเคราะห์ จนกลายเป็นสารสนเทศที่มีความหมาย ก็เหมือนกับเชฟเก่งๆ ที่เปลี่ยนวัตถุดิบธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นอาหารจานหรูได้นั่นเอง เอาละพอเราเข้าใจคอนเซปต์ของข้อมูลกับสารสนเทศแล้ว ทีนี้เรามาดูกันครับว่า แล้วมันมาประกอบร่างเป็นระบบสารสนเทศทางการบัญชี หรือ AIS ที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่เนี่ยได้ยังไง ต้องย้ำตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่า AIS เนี่ยมันไม่ใช่แค่โปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือซอฟต์แวร์เฉยๆนะ แต่มันคือทั้งระบบที่ถูกออกแบบมาเพื่อรวบรวมและประมวลผลทุกๆ เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองขององค์กรเลย หรือถ้าจะพูดให้เห็นภาพง่ายกว่านั้นนะครับ AIS ก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมข้อมูลดิบทางการเงินที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ให้กลายเป็นการตัดสินใจที่เฉียบคมของผู้บริหารและผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนั่นเองครับ โอเค พอเรารู้แล้วว่า AIS คืออะไร ทีนี้เรามาดูกันให้ลึกลงไปอีกนิดดีกว่าครับ ว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วเนี่ย มันมีหน้าที่สำคัญอะไรบ้าง หน้าที่หลักๆของ AIS นะครับ มีอยู่ 5 อย่างด้วยกัน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจะทำงานต่อเนื่องกันไปเป็นวงจรเลยครับ ตั้งแต่การรวบรวมข้อมูลจากทุกๆ ธุรกรรม ไปจนถึงการสร้างรายงานสรุปออกมา ซึ่งแน่นอนว่าถ้าขาดขั้นตอนไหนไปเนี่ย ข้อมูลที่ได้ก็อาจจะผิดพลาดหรือไม่สมบูรณ์ได้เลยค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองตามติดชีวิตของธุรกรรมสักหนึ่งรายการกันดู ว่ากว่าจะมาเป็นรายงานให้เราเห็นเนี่ย มันต้องเดินทางผ่านขั้นตอนอะไรมาบ้าง โอ้โห ดูจากภาพรวมแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันซับซ้อนใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยเราสามารถแบ่งกระบวนการทั้งหมดออกเป็น 3 ขั้นตอนหลักๆ ได้ครับ ซึ่งพอแบ่งแบบนี้แล้ว มันจะทำให้เราเข้าใจเส้นทางการเดินทางของข้อมูลได้ง่ายขึ้นเยอะเลย จุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือการบันทึกข้อมูลนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นการขายของ การซื้อวัตถุดิบ หรือการจ่ายเงินเดือน ทุกอย่างจะถูกบันทึกลงในสมุดรายวันที่เกี่ยวข้องก่อนเป็นอันดับแรกเสมอ จากนั้นครับ ข้อมูลที่เราบันทึกไว้ในตอนแรก ก็จะถูกนำมาจัดหมวดหมู่ในบัญชีแยกประเภท เพื่อให้เราเห็นภาพรวมได้ง่ายขึ้น อย่างเช่น สรุปว่าตอนนี้เรามีเงินสดจริง ๆ เท่าไหร่ หรือมีลูกหนี้ที่ยังไม่จ่ายเงินเราอยู่เท่าไหร่ และแล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ ข้อมูลทั้งหมดที่ผ่านการประมวลผลมาแล้ว ก็จะถูกรวบรวมแล้วก็จัดทำออกมาเป็นรายงานทางการเงินที่เป็นทางการ อย่างเช่น งบกำไรขาดทุน หรืองบแสดงฐานะการเงิน เพื่อบอกเล่าเรื่องราวสถานะทางการเงินทั้งหมดของธุรกิจเรานั่นเอง คำถามต่อมาก็คือ แล้วใครกันล่ะ ที่เป็นคนใช้สารสนเทศที่ถูกจัดเตรียมมาอย่างดีเหล่านี้ แล้วพวกเขาเอาไปใช้ทำอะไรกัน โดยหลักๆ แล้วเนี่ย ข้อมูลจากระบบจะถูกนำเสนอในรูปแบบที่ต่างกัน เพื่อให้เหมาะกับคน 2 กลุ่มครับ กลุ่มแรกคือคนนอกองค์กร เช่น นักลงทุน หรือธนาคาร ซึ่งกลุ่มนี้จะต้องการรายงานที่เป็นไปตามมาตรฐาน เพื่อจะได้เอาไปเปรียบเทียบกับบริษัทอื่น ๆ ได้ ส่วนอีกกลุ่มก็คือคนในองค์กรเราเองนี่แหละครับ อย่างเช่น ผู้บริหารที่ต้องการข้อมูลที่ละเอียดและยืดหยุ่นกว่า เพื่อใช้ในการวางแผนกลยุทธ์ต่าง ๆ ของบริษัท จากภาพนี้ก็จะเห็นเลยค่ะว่า AIS เป็นเหมือนศูนย์กลางที่เชื่อมโยงทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจเข้าไว้ด้วยกันจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุน ธนาคาร ลูกค้า หรือแม้กระทั่งพนักงาน ทุกฝ่ายต่างก็ต้องพึ่งพาข้อมูลที่ถูกต้องและทันเวลาจากระบบนี้ เพื่อให้ทุกอย่างเดินหน้าไปได้อย่างราบรื่น ทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่ข้อคิดที่สำคัญนะครับว่า ระบบ AIS ที่ทรงพลังจริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่การรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วในอดีต แต่ต้องสามารถให้ข้อมูลเชิงลึกที่จำเป็น เพื่อช่วยให้เราสามารถวางแผน และกำหนดทิศทางอนาคตขององค์กรได้ด้วยนั่นเองครับ